อันนี้คูณเสร็จเรียบร้อยยังคะเราให้ที่เอาตัวเลขเข้าไปคูณในวงเล็บได้ยังคะหลังจากที่
เออ
เราเอาตัวเลขที่อยู่ ในสมการเปลี่ยนจากหารเป็นคูณถูกไหมคะเพราะไม่อย่างนั้นถ้าเกิดสมมติเราไม่ย้ายขึ้นไปคูณนะคะเวลาเราเอามาลบกันเนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบของเศษส่วนอยู่มันยุ่งยากใช่ไหมคะเราก็แปลงให้มัน
อืม ใช่หรอกตังค์หมดตังค์ใกล้หมดละ
เปลี่ยนตัวหารย้ายไปคูณนะคะย้ายฝั่ง1842เวลาไปคูณก็ต้องคูณทั้งหมดของตัวแปรที่มีอยู่นะคะ3955ก็คูณทุกตัวที่อยู่อีกด้านหนึ่ง ตอนนี้เราจะได้เป็นแบบนี้เราจะมีสิ่งที่มันเหมือนกันอยู่สองคู่ ตอนนี้เราแยกกลุ่มตัวเลขมาได้สองกลุ่มตอนนี้สิ่งที่เรามีก็คืออะไรคะสิ่งที่มันเป็นตัวเลขตัวเลขกับตัวเลขเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่มีตัวเลขกับตัวแปรถูกไหมคะสิ่งที่เหมือนกันอยู่ด้วยกันได้ บวกลบกันได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องย้ายข้าง B2 ก็อยู่กับ B2 ตัวเลขก็อยู่กับตัวเลขขึ้นอยู่กับว่าเราจะย้ายอะไรไปไหนก็ได้ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่ได้มันต่างกันแค่เครื่องหมายเฉยๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าอาจารย์เอา749มาอยู่รวมกับ867ด้านนี้749อยู่ฝั่งโน้นเป็นบวกย้ายมาอยู่ด้านซ้ายเป็นลบ ลบ3815ไม่ได้ย้ายไปไหนอยู่เหมือนเดิมเครื่องหมายอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ย้ายไปคืออะไรคะเพราะตอนนี้เราจะกำลังจับ B2 ก็ไปอยู่กับ B2 บวกลบกันเองตัวเลขก็บวกลบกันเองตอนนี้เราย้าย749มาไว้ด้านนี้เพราะฉะนั้น3395เราก็ต้องย้ายไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง3395อยู่ด้านนี้เป็นลบย้ายไปอยู่ด้านนี้เป็น บวกตอนนี้แค่นี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดสมมติคนที่ไม่อยากทำแบบนี้ อยากจะเอา B2 อยู่ด้านนี้ได้ไหมคะได้ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะ ลบ3395 B2 ย้ายมาอยู่ข้างนี้ ลบ3185เป็นอะไรคะเป็นบวกถูกไหม ด้านนี้เป็นอะไรคะ749ทำแบบนี้ได้ไหมคะ ได้เหมือนกันก็แล้วแต่ถูกไหมคะในตัวอย่างก็คือย้าย749มาไว้ข้างนี้ใช่ไหมคะย้ายลบ3395ไปไว้อีกด้านหนึ่งก็เปลี่ยนเครื่องหมายให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ หรือบอกไม่เอาหนูอยากทำแบบนี้หนูอยากย้ายลบ3815มาไว้ข้างนี้ก็ทำแบบตัวหนังสือสีแดงได้เหมือนกันได้ไหมคะ ทีนี้ถ้าเป็นอันนี้ก่อน ตรงนี้867ลบ749ได้ค่าเป็นอะไรคะยังไม่ต้องว่าได้ตัวเลขเท่าไหร่860,000ลบกับ704,000ได้ค่าเป็นยังไม่ต้องบอกตัวเลขค่ะว่าค่าเป็นบวกหรือลบแค่นี้เป็นบวก ลบ 3,800เนี่ยกับบวก 3,300ได้ค่าเครื่องหมายไม่เหมือนกันลบกัน ถูกไหมคะเครื่องหมายเหมือนกันก็บวกกันอันนี้เครื่องหมาย ต่างกันอันนี้ลบกันนะคะได้ค่าเป็นอันนี้ได้ค่าเป็นบวกส่วนตรงนี้ลบเจอกับบวก ตัวตั้งมากกว่าติดลบก่อนยังไม่ได้คิดตัวเลขนะยังไม่ได้คิดตัวเลขเลยนะแค่ใส่เครื่องหมายก่อน คนที่ทำ ข้อนี้ผิดก็คือคนที่พลาดเรื่องเครื่องหมาย เรายังไม่ต้องได้ตัวเลขอะไรก็ตามถ้าเรามองดูแล้วอ่ะมันเป็นค่าติดลบใส่เครื่องหมายรอไว้ก่อนก็ได้ เราไม่พลาดนะคะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นค่าอีกแบบหนึ่ง อ่ะตอนนี้ถ้าเราทำตามนี้นะคะเอา 860,000 ลบกับ 704,000เราจะได้ค่าเป็นบวกถูกไหมคะเพราะตัวตั้งมันมากกว่าส่วนด้านนู้นเราได้อะไรคะติดลบถูกไหมติดลบ ติดลบนะคะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตัวนี้ เป็นแบบนี้ ถูกไหมคะตอนนี้ตัวแปรไอ้ตัวเนี้ยมันมีหน้าที่หารเหมือนเดิมแต่ไอ้เครื่องหมายเนี่ยมันคือ b2 มันเป็นลบ b2 ถูกไหมคะเราไม่ต้องการให้ เกิดคำตอบที่เป็นแบบนี้ค่ะที่ตัวแปรมันเป็นแบบนี้ถูกไหมคะทีนี้พอ แบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวแปรมันกลายเป็นลบ b2 ถ้าเราไม่อยากให้มันเป็นตรงนี้ทำไงคะเอาตามตัวสีดำก่อน เราก็ทำไงคะสลับด้านตัวนี้กับตัวนี้เฉยๆ b2 จากที่มันเคยเป็นลบอยู่ มันจะกลายเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ พอตอนนี้หาค่าได้ยังคะหา b2 ได้ยัง b2 ก็จะกลายเป็นค่าที่ติดลบแทนถ้าเราไม่ย้ายสมมุติถ้าเราไม่ย้ายนะคะเราย้าย419มาหาร เราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ 0.28 เท่ากับลบ b2 ตัวแปรติดลบแต่ค่าตัวเลขเป็นบวกเข้าใจไหมคะ ทันไหมมันย้ายไปมามันก็เปลี่ยนเครื่องหมายเฉยๆนะคะคือพอเราทำแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่ได้เราได้ตัวแปรเนี่ยมันเป็นติดลบ b2 เราไม่อยากให้ตัวแปรมันมีค่าติดลบเราก็เลยสลับด้านพอสลับด้านเครื่องหมายอันนี้ที่มันเคยเป็นบวกมันก็อยู่อีกฝั่งนึงก็เปลี่ยนเป็นลบด้านนู้นเป็นลบก็เปลี่ยนเป็นบวกแต่แล้วคราวนี้เราก็เอา419ไปหารนะคะเราก็ได้ค่า b2 ก็คือลบ 0.28 แต่ถ้าเกิดสมมติคนทำแบบตรงนี้เราจะได้อะไรเลยคะด้านนี้เราได้อะไรเลยถูกไหมเพราะว่านี้ลบ33กับอันนี้ลบ38เราได้ค่าเป็นบวกส่วนด้านนี้เราได้อะไรคะลบ 118 ถ้าเราทำอีกแบบหนึ่งถ้าเราย้าย b 2คนละแบบกับตัวอย่าง ตรงนี้เราก็ได้ b 2เป็นอะไรคะก็ได้เป็นค่าบวกได้เป็นค่าลบเลยก็ได้เหมือนกันค่ะ มันแค่สลับเฉยๆนะคะ เวลาสลับฝั่ง เราแค่ถ้าไม่อยากให้ตัวแปรติดลบแค่นั้นเองเราก็ย้ายฝั่งย้ายได้ ถ้าใครไม่คิดแบบนี้ก็คิดแบบที่เขียนก็ได้ค่ะ ที่เขียนปุ๊บมันก็ไม่ต้องย้ายตัวแปรอะไร มันก็ค่ามันก็ได้เป็นลบเลย อันนี้ก็คือแค่จะทำให้เห็นทั้งสองอย่างว่าเราสามารถสลับแบบไหนก็ได้นะคะ แบบไหนก็ได้ แต่เราต้องทำให้เป็นนะคะ ย้ายมันเปลี่ยนแค่เครื่องหมายเฉยๆนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เราได้ b 2มีค่าเท่ากับลบ 0.28 เกิดอะไรขึ้นคะ b 2ติดลบ บอกว่าอะไร b 2ติดลบ b 2อยู่กับตัวแปรอะไรคะ b 2อยู่กับตัวแปรอะไร b 2คู่กับ x 2ตอนนี้ได้ค่า b 2ติดลบ แสดงว่า x 2กับ y สัมพันธ์กันแบบตรงกันข้าม ตรงกันข้าม ถ้า x 2เพิ่ม y จะทำไมคะ ลดลง ถ้า x 2ลดลง y จะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ 0.28 0.28 ก็คือค่า y กรณีที่ x 2เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นหรือลดลง เปลี่ยนแปลงในทิศทางตรงกันข้าม ตอนนี้เราได้ b 2ก็คือ 0.28 b 2ที่เราหาได้ เราได้มาจากการแก้สมการ b 1ถูกไหมคะ b 1ใน 6 หรือ 9 ถูกไหมเราได้ b 2จากการแก้สมการ b 1จาก 6 กับ 9 เพราะนั้นเวลาที่เราจะหาค่า b 1เราเอา b 2ตัวนี้ค่ะ กลับไปแทนในสมการที่ 6 หรือ 9 ก็ได้ ได้ทั้งสองค่า ได้ทั้งสองสมการ แต่ว่าในตัวอย่างอาจารย์เลือกแทนสมการที่ 9 เพราะอะไร แทน 6 ได้ไหมคะ ได้ เพราะมันเป็นค่า b 1เหมือนกัน แต่ที่ไม่แทนเพราะว่าตัวเลขตรงนี้มันน้อยกว่า คิดง่ายกว่า ก็เลยเลือกสมการที่ 9 ใครอยากทำสมการที่ 6 ก็ได้ มันจะได้ค่าเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็เลยเอา b 2ที่ได้นะคะ แทนในสมการที่ 9คิดค่า b 1ออกมา เราแทนค่า b 2ที่เราหาได้เมื่อกี้ก็คือลบ 0.28 ใช่ไหมคะ ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรคะ เครื่องหมายตรงนี้มันจะเป็นไง ลบคูณกับลบได้บวกนะคะ เราได้ b 1เท่ากับ 0.25 b 1เป็นบวก อธิบาย b 1อธิบาย x 1แสดงว่า x 1กับ y สัมพันธ์กันแบบทิศทางเดียวกัน ได้ค่า b 1เป็นบวกนะคะ x 1กับ y สัมพันธ์กันแบบทิศทางเดียวกัน x 1เพิ่ม 1 หน่วย y เพิ่มขึ้น 0.25 หน่วย x 1ลดลง 1 หน่วย y ก็ลดลง 0.25 หน่วย อันนี้ก็คือการอธิบายค่า b 1เดี๋ยวเราไปใส่ตัวแปรเอานะว่า x 1คืออะไร y คืออะไรนะคะ ตอนนี้เราได้แล้ว b 1 กับ B 2นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรายังไม่มีก็คือ B 0นะคะ เรากลับไปที่เรากำลังจะหา B 0ตอนนี้เรากลับไปที่สมการของ B 0ค่ะ สมการของ B 0ก็คือสมการที่ 1 แทนค่า B 1และ B 2ในสมการที่ 1 อันนี้คือสมการที่ 1 เป็นสมการของ B 0เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเอาค่า B 1และ B 2ที่ได้แทนค่าลงไปในสมการที่ 1 เพื่อเราจะหาค่า B 0ออกมาค่ะ